ใครก็ตามที่สนใจ Mazda สาม เครื่อง สองพัน sunroof อยู่ แต่กลัวเรื่องของการกินน้ำมัน ตามมาเลยครับ วันนี้ผมมีโอกาสจับรถรุ่นนี้เดินทางไกล เดี๋ยวจะเซตค่าศูนย์แล้วจับอัตราการสิ้นเปลืองมาฝากกัน ความเร็วเฉลี่ยที่ใช้ในทริปนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามเข็มไมล์เลยนะครับ โดยเฉลี่ยนะ ใช้คำว่าโดยเฉลี่ยนะครับ บางทีก็วิ่งไม่ถึง บางทีก็อาจจะเกินนิดๆก็มีบ้างนะอ่ะขึ้นอยู่กับสภาพถนนและความพร้อมของรถด้วยนะครับ การขับขี่เรื่องของความเร็วก็พยายามเอาให้ได้ตามกฎหมายกำหนดนะ ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยกับความรู้สึกของกับการขับขี่รถรุ่นนี้นะ ไม่อวย ไม่อวยพูดตามจริง เกาะถนนดีมาก feeling ของการควงพวงมาลัยไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือยูเทิร์นพวงมาลัยตอบสนองดีกระชับคม โยกปั๊บเป็นเปลี่ยนเลนปุ๊บอ่าและการเกาะถนนเนี่ยดีไม่มีโคลงเคลงเลยนะครับ สภาวะอากาศวันนี้ตอนออกเดินทางนะครับ ก็ท้องฟ้าแจ่มใสแต่แต่ก็มีรถบางคันก็เสียหลักลงข้างทางได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตอนขากลับก็จะเจอฝนพอสมควรนะครับ โดยรวม feeling หรืออารมณ์ของการขับขี่เนี่ยได้ความเป็นสปอร์ต Mazda สาม เครื่อง สองพัน sunroof เนี่ยเน้นเรื่องของอัตราเร่งที่ดี การเกาะถนนที่ดีนะครับ
ฟ้ามืดมาแล้วครับ เดี๋ยวคงต้องทำเวลากันอีกสักหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้จะกลับสุราษฎร์ไม่ทันค่ำ ไปกันต่อครับ
ซึ่งเอกลักษณ์ของเครื่อง สองพัน sunroof นะครับ จะต้องมีกดปุ่ม Start Smart Keyless และมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยด้วยนะ อันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ เรื่องสเปคมีเฉพาะรุ่นท็อปนะครับตัวนี้อ่ะโดยรวมครับ ก็ฝนตกบ้าง แดดออกบ้างนะครับ โดยรวมที่ผมใช้ในทริปนี้ทั้งหมดก็เกือบเกือบสามร้อยกิโลนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันเฉลี่ย แปดจุดสาม ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโล ฉะนั้นเราคำนวณออกมาก็คือเอา หนึ่งร้อย กิโลหารด้วยน้ำมัน แปดจุดสาม ลิตร จะได้เท่ากับ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรในการวิ่งทางไกล
สรุปนะครับสำหรับการขับขี่ Mazda สาม เครื่อง สองพัน Max Sport Sunroof คันนี้นะครับ ระยะทาง สามร้อย กิโลเมตร ไปกลับนครศรีธรรมราชนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กว่ากว่ากิโลเมตรต่อลิตร สิบสอง กว่ากว่ากิโลเมตรต่อลิตร มันไม่ได้ประหยัดนะครับ เพราะต้องบอกก่อนว่ามันเครื่อง สองพัน ซีซี แต่สิ่งที่เราได้รับจากรถคันนี้เลยนะครับ คือเรื่องของสมรรถนะจริงๆ เกาะถนนดีมาก พวงมาลัยคม อัตราเร่งดีนะครับ เป็นรถที่ขับสนุก คือถ้าใครเคย อยู่ในยุค Mazda ยุคนั้นน่ะ เขาจะบอกว่าซูมซูมนะครับ ซูมซูมซูม yes ซูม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  นั่นคือการขับที่สนุกสนานนะครับ ดังนั้นการเกาะถนน การเข้าโค้ง feeling พวงมาลัย อัตราเร่งทุกอย่าง ผมมองว่าเครื่อง สองพัน นะครับ โดยเฉพาะเจ้าเครื่อง สองพัน เนี่ยทำได้ดี ระบบเบรกไม่มีหัวทิ่มเลย ขับมาไวเบรกปุ๊บหนืด นะครับ จับติดพื้นดีมาก ไม่มีแบบหน้าทิ่มท้ายยกหรือถลายเลย ซึ่งตอนที่ผมไปเอารถที่นครศรีธรรมราชเนี่ย ฝนตกถนนลื่นนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คันเสียหลักด้วย แต่ว่าเจ้า Mazda สาม คันนี้ขับขี่ได้ดีเลย ทีเดียว เยี่ยม จัดไปครับ ถ้าไม่คิดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมัน คันนี้น่าใช้ ถ้าเน้นเรื่องสมรรถนะ คันนี้น่าใช้ ถ้าเน้นเรื่องความปลอดภัย คันนี้น่าใช้ จัดไปครับ เออ นิดนึง ออกห้างเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ วันนี้ผมขายแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นสองบวกให้ด้วย ฟรีค่าโอน ค่าดำเนินการนะครับ ค่า ทำสัญญาต่างๆ นานาส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยนะครับ แล้วก็เช็คระยะ service อะไรให้เรียบร้อยเสร็จ รับประกันหลังการขายให้อีกหนึ่งปี เดี๋ยวพ่นกันสนิมให้ สปาภายใน ฟอกเบาะซักพรมฆ่าเชื้ออบโอโซนแล้วก็เคลือบแก้วให้ พูดง่าย เอารถไปใช้อย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว จัดไป